สวัสดีค่ะพบกับช่อง TaTa TaTa เช่นเคยนะคะ อันนี้มัดผมเฉยๆค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาร้องเพลงชอบมานานแล้วนะคะ ชอบมานานแล้ว พังเขาแล้วไอ้ยะพอคิดอยู่ดีๆก็มีคนมารัก พังเขาแล้วเราก็ชอบเธอนะ เข้ามาทุกจังหวะหัวใจ โสดมานานยังไม่เคยเปิดใจจะว่าใครเขาจะมาหลอก แอบชอบเธอตั้งนาน เธอไม่รู้ แต่อยู่ๆเธอเข้ามาบอกรัก โอ้ยมันเข้าตา ใจเต้นปึกตัก คำบอกรักของเธอทำฉันละลาย ชอบมานานแล้วบ้าวเฮ้ยฝืนก็แรงจะจัง รักมานานแล้วบ้าวเฮ้ยฝืนก็แรงจะจัง ต้องฝืนได้บ้าวเฮ้ยฝืนใครได้ยัง ไม่รู้เวลาคนคนนี้บังไหม แค่นี้นะคะทุกคน EP แรก ร้องเพลงกับเต้นนะคะ ก็คือเราจะรวมในอันเดียวกันเลย เต้น EP ต่อไปน่าจะเป็นเต้น เราจะสลับกันเราสลับเป็นร้อง EP นี้ร้องก็จะ EP 2 ก็จะเป็นเต้น EP 3 ก็จะเป็นร้อง สลับกันไปประมาณนั้นแหละค่ะ บ๊ายบายนะ อาจจะไม่ได้ลงเยอะนะคะ เพราะว่าไปโรงเรียน จันทร์ถึงศุกร์จะลงเย็นนะคะ จันทร์ถึงศุกร์จะลงเย็น แต่เสาร์อาทิตย์น่าจะลงตอนเช้าหรือไม่ก็เป็นบ่ายหรือไม่ก็ถึงเย็นค่ะ เพราะว่าถ้าเช้าเนี่ยเช้าสุดได้น่าจะประมาณ 8-9 โมงประมาณนั้น เพราะว่าเราเพิ่งตื่นนี่ ใช่ เพราะเป็นคนที่ตื่น ถ้าวันหยุดก็จะนอนตื่นสายได้ใช่ไหมคะ ก็เลยอาจจะลงช้านิดนึง แต่ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็ติ๊งติ๊งติ๊งเลยนะคะ ฝากด้วยนะ ฝากด้วยนะคะทุกคน หน้าอาจจะไม่สวยเหมือนคนอื่น แต่เราทำให้คนอื่นติดตามเราได้ บ๊ายบาย